เอ้ยน้องน้อง น้อง น้อง ฮัลโหล
ครับผม
ได้ยินผมปะ
เออเอา
ได้ยินครับ
อ่ะแป๊บนึงแป๊บนึงน้องชานนท์พี่คุยธุระก่อน มึงว่า
โอเคพี่โอเคพี่คุยเลยพี่
มึงว่าชุดมึงเนี่ยเหมาะกับผ้าเช็ดตีนกูไหม
ก็น่าจะไม่เหมาะอะ
ทำไมไม่เหมาะอ่ะ
ก็แบบว่ามันสูงส่งกว่าผ้าเช็ดตีนครับ
โอ้โหมันเป็นโรงเรียนกระเทยดิดูชุดมึงนี่สีก็ชมพูแล้วอ่ะหวานแหววอ่ะ
ใช่เหรอ
น่าจะไปแต่งหน้าด้วยนะรู้ป่ะเนี่ย
โอ้โคตรโง่โดน
ใส่
NPC ไล่ต่อย
ใส่ใส่เสื้อสีชมพูอย่างเงี้ยกูว่าไปทาหน้านะทาหน้าทาลิปนะแล้วก็มาใส่ชุดเนี้ยกูว่าน่าจะเหมาะกว่ามาใส่ชุดนี้ไปได้ต่อยคนอื่นอ่ะ
ควาย
ใช่เหรอ
ใช่ดิ
พี่แอดมินตอบแล้วเราจะเอาไงเราจะขอย้ายป่ะพี่
เห็น เห็นเทพช่างเปล่า เห็นเทพช่างเปล่า
เอาดีไอ
ไม่เห็นครับไม่เห็นครับ
กลัวพ่อ
ไอ้เหี้ยที่ว่าโดน NPC
กลัวพ่อทุกสถาบันรู้เปล่าไปแล้ว ไอ้กะโหลก เฮ้ยฮัลโหลเพื่อนเพื่อนเพื่อนมานี่ดิเพื่อน
ว่า
มานี่ดิมานี่ดิคุยด้วยหน่อยคุยด้วยหน่อยใครเข้าไปพึ่ง
เดี๋ยวเปิด
ไม่ไม่ไม่คุยด้วยหน่อยคุยด้วยหน่อยมานี่หน่อยคุยด้วยหน่อย มานี่มานี่
ฮัลโหลฮัลโหลรอไฟดิ
ฮัลโหล ฮัลโหล อะไรนะ
เฮ้ย
ไฟเพิ่งจบไปเมื่อกี้ฮัลโหล
ไฟอะไรมึงเนี่ยเพื่อนใจเย็นดิเพิ่งมา
เมื่อกี้กูไฟกับโรงเรียนไงเราเข้ามือสามอ่ะอย่างมัน
มาดีต่อดีต่อเลยวะเนี่ย
ไม่เรา
เอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ไม่เราลงไม่เราโรงเรียนอะไรเนี่ย
เฮ้ยแอดมันว่าอะไรวะ
ไม่มึงอยู่โรงเรียนอะไรเนี่ยมึง
อะไรนะ
ไอเซต้าแอดมันว่าอะไรแอดว่าอะไร
นี่ไง ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยมึงพูดก่อนดิว่าเราอยู่โรงเรียนอะไรเนี่ยกูงงเนี่ย
ตอนเนี้ยโรงเรียนลาดกับโพลีอ่ะมันบวกกันแล้ว
ผมดูให้พี่
ไม่
ไม่เราอะโรงเรียน
เราคอยเข้ามือ
ไม่
ไหน
สาม
เราโรงเรียนอะไร
เราเทพช่างเราเทพช่าง
เหี้ยเด็กหมื่นนะเนี่ยไอ้ที่ทำทุกอย่างต่อทุกอย่าง
เทพช่างนะ
อะไรนะ
ไปรวมเลยไปรวมคนเรามาเลยไปรวมมา
เนี่ยผมรวมได้แค่นี้ละเนี่ยคือ
ไปรวมมาไปรวมมาผมเดี๋ยวผมนำไปท้าเองไปรวมมา
เขาโอ้โหอยากจะบอกโรงเรียนเรามีแค่เนี้ยโรงเรียนเรามันน้อย
ใช่เหรอ
เออ เดี๋ยวนี้สิ
คนเราหายไปคนหนึ่ง
ไอ้นั่นไงไอ้คนนึงอ่ะมันยืนอยู่นะมันยืนทำอะไรไปเรียกมันมาที่ไหนนั่นอ่ะไปเรียกมันมาดิ
เอาหาย
เอามันหายแล้วอ่ะเหลือสี่คนนะสี่คนไหวไหม
โอ้โหเมื่อกี้สี่คนยังชนะวอเลย
เอางี้เราแนะนำมันก่อนดีกว่าชื่อ
เออ
เมื่อกี้
อะไรกันบ้าง
ไม่ไม่มึงชื่ออะไรไหนไอ้หมวกไอ้เนี่ยมึงชื่ออะไร
ชื่อซันต้า
ฮะ
ชื่อซันต้า
ซันต้าอะไรเนี่ย
ไดมอนด์ครับไดมอนด์
โอเคไดมอนด์ที่แปลว่าเพชรมา
เย่
กูชื่อนำทัพนะนำทัพนะกูอะมาขึ้นมา
ไดมอนด์ที่แปลว่าเหลี่ยม
อะไรนะ
ดูบุหรี่ดูบุหรี่กอดอกรอเลย เออดูบุหรี่ไปก่อนรออะ มันไม่กล้ากับพวกเราเลยเห็นปะล่ะ ไอ้ไดมอนด์ไดมอนด์
ครับครับ
มึงหวั่นปะเนี่ย
ไม่หวั่นไม่หวั่นจะคิด
เฮ้ยหลุดมาข้างหลังตัวนึงเอาดิ
ใจเย็นพี่ชาย
เฮ้ยมึงถอดเสื้อต่อหน้าไม่ได้ ถอดเสื้อต่อหน้าไม่ได้เฮ้ยถอดเสื้อต่อหน้าไม่ได้มึงเมาอะไรเนี่ย ฮะ เมาอะไร
นี่มันตีตลอดพี่
เมาอะไรมึงถอดเสื้อต่อหน้ากูทำไมเนี่ยไอ้โรงเรียนกระเทยไอ้กระเทย
เฮ้ยพวกกระจอกเอาหน่อยป่ะเอ้ยพวกกระจอกเอ้ยพวกกระจอกกล้าหรือเปล่ากล้าหรือเปล่าควายแน่จริงก็ออกมาดิโง่
เฮ้ยมันมาเฮ้ยมันมาเอาดิ
โคตรกระจอก
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วเอาดิไอ้เอาดิเอาดิ
ไอ้เหี้ยมึงอยู่ในขอบเซฟเพื่ออะไรวะมึงหลอนหน่อยควายไม่ได้ตึง
มาดิเฮีย
ไม่ได้สวนโง่
สวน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 น้ำไงนี่หรอไม่เรียกว่า
ไอ้โรงเรียนกระเทยอ่ะโรงเรียนกระเทยอ่ะ
ไอ้ควายสวนกูดิเจอกูตุนไปดิโง่สวนดิสวนดิ
เอามาหน่อยดิเอามาหน่อยดิน้อง น้องเอามาหน่อยดิน้อง
ไมเบสว่ะพี่ไมเบสว่ะ
โดนเลย กูเข้าโรงพยาบาลแป๊บ
อันนั้นช่างนั่นน่ะพี่
พวกมึงก็นอนตายเป็นผักเหมือนกันนะดูดิดูสภาพพวกมึงดีไหวเปล่าพวกมึงอ่ะ
มีเยอะหรือเปล่าควายยังตายกันอยู่เลย
ดูสภาพพวกมึงดี ไหวเปล่าสภาพพวกมึงอ่ะ ร่วงเป็นผักกันหมดเลยไอ้กะโหลก โรงเรียนกะโหลกอ่ะโรงเรียนกระเทยพวกมึงอ่ะ
แรกอย่าพูด
ไม่แต่พวกกูเหลือกันอยู่เนี่ยมึงดูดิไม่มีใครตายเลยใครตายไหนเกิดอะไรเนี่ย
ตายแล้วพูดเหรอฮะ
เฮ้ย
ตายแล้วพูดเหรอครับ ขออนุญาตแบน
เออสวยครับ
ไม่โดนครับไม่โดนไม่เหลือครับอันนี้ไม่โดนครับผมเหียตาหน้าตาตาผม
อันนี้แอดมินเหรอเนี่ย
นะครับหยาบเลยนะ
ไม่อันนี้แอดมินเหรอครับเนี่ย แอดมินเหรอ
ผมเห็นหลายรอบแล้ว
แอดมินพี่มันไม่ใช่แอดมิน
มันคือใครอ่ะ
ใช้เสียงในทางที่ผิดด้วยแล้วคุณก็ใช้แบบว่า ตายแล้วพูดด้วยเนาะ
ใครวะน่ะ
มันอันเนี้ยมัน ไม่เป็นเหมือน
ไม่อันนี้ตอนหน้าตาตาไงอันนี้ตอนหน้าตาตา
พูดส่วนกันอ่ะพูดส่วนเป็นส่วน
อะไรน่ะ
อันนี้ฟังผมนะผมเห็นว่าผมเห็นว่ามันบัฟแล้วผมรู้แน่พวกคุณต้องมีอาการก็คือมีคุณมีอาการเลยถ้าคิดว่าใบมันไม่ให้ใบแดงก็คือมันก็จะทำกันอย่างนี้เรื่อยๆก็เดี๋ยวกูโดนใบเหลือง
ใช่ครับใช่ครับน้อง
ใครก็ทำได้คนละรอบ
ใช่ครับใช่ครับ
ไอ้เหี้ยเก๊กนั่นแม่งมือที่สามครับไอ้เหี้ยเก๊กไหนควาย
เฮ้ยใจเย็น
ตรงเป้าไอเวน
เอ้ยใจเย็นน้อง
ใจเย็น
ใจเย็นน้องใจเย็นน้อง ไม่แล้วมึงจะต่อเลยหรือเปล่าล่ะเฮ้ย
มึงเท่เหรอไอ้ควายทำทรงมือที่สาม
เอ้ยโง่ตึงอะไรเนี่ยมึงอะสภาพอะ แอดมินแอดมินแอดมิน แอดมินไอสีฟ้ามันเสือกอ่ะตอนผมต่อยกับเนี่ยต่อยกับไอโรงเรียนกระเทยเนี่ย
คุณให้ใครก็ได้เอามือถือหรืออะไรก็ได้อัดเป็นหลักฐานไว้
ผมอัด GoPro แล้วเนี่ยผมใส่หมวก GoPro อ่ะชีวิตจริง OC อ่ะ
ได้ส่งทาง Discord เลย
เอาได้ครับผมส่งไปนะเพราะผมอัด GoPro ตลอดเลยผมซื้อหมวกกันไอหมวกจักรยานอ่ะแล้วก็ติดกล้องตอนนั่งเล่นหน้าคอมมาแอดมิน GoPro อ่ะ เนี่ยผมกระทืบไอโรงเรียนไอเนี้ยโรงเรียนกระเทยอ่ะโรงเรียนกระเทยชุดสีเนี้ยแล้วอยู่ๆไอสีฟ้ามันก็เข้ามายุ่งอ่ะไอโรงเรียนโดเรมอนอ่ะ
ได้ คุณส่งหลักฐานมาเลย
ได้ผมส่งให้ผมกระทืบพวกมันก่อนนะมิน
ผมจำหน้าแม่งได้
แอดมินเพิ่มเลือดให้หน่อยครับฮิวให้หน่อยดิครับเนี่ย
ได้
เมื่อกี้นี้โดนชนครับโดนแบบโดนชนกลางฟุตบาทแบบ
มาเลยไหนไอพวกนี้มันห้าวอ่ะไหน
นี่ก่อนไหมกูมีรถบัสอยู่
ไม่
เอาเลยเพื่อนเสกเลยเพื่อน
ไม่เอาหน่อยไหมพวกมึงอ่ะเสือกไม่ใช่เหรอ
เนี่ย
ไม่โรงเรียนมึงเสือกไม่ใช่เหรอฮะ
อะไรร้องอะไรอ่ะรถหนึ่งมาละไม่ต้องพูดเยอะหรอก
อะไรโน้นหนึ่งเนี่ยโน้นหนึ่งอะไรเนี่ยกับพวกกูมึงกล้าไหมเนี่ย
ผมขึ้นรถบัสไม่ได้พี่ผมขึ้นรถบัสไม่ได้
โง่อย่างเงี้ยขึ้นไม่ได้
โอ้ไม่ขี้เท่าอ่ะ
ใครเห็นเทป
เดี๋ยวกูย้ายไปเทพช่างดีกว่าอยากอยู่เทพช่าง
เออสวยอะน้องเทพช่างยินดีต้อนรับอ่ะน้องพี่เป็นประธานเองอ่ะ
เดี๋ยวเดินไป
พี่ประธานเองอ่ะน้องรับหมดอ่ะ
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้
ใครนิสัยไม่ดีก็ไม่รับอ่ะรับแต่คนนิสัยดีๆอ่ะเทพช่างอ่ะ
ขึ้นมาดีกว่าครับ
รอหน่อยครับรอหน่อยครับสลารอหน่อย ผมขึ้นไม่ได้ครับผมขึ้นไม่ได้
ไปอุ้มเขาหน่อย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 
ก็เดินขึ้นยังจะไม่ยาก
เฮ้ยประธานราชสิ
เนนรถมันเต็มมึงเข้าใจไหม
พี่นี่เราเกียนขึ้นรถมันไหมพี่
แมวเซิร์ฟจะรีแล้วเซิร์ฟจะรีแล้ว
อีก10 นาทีเนี่ยได้กี่วอนึง
เร็วๆ
เซิร์ฟจะรีตอนไหนอ่ะ
นั่นไงมันมีพวกปัญญาอ่อนขึ้นรถมานี่
อ่อนพ่อมึงอ่ะ <laughs>